เนี่ย หาหาพิมพ์คำว่ายูนิ้ว ยูมิวอ่ะมันขึ้นมาเลย
มีดาวบนฟ้า
ไม่ไม่อันนั้นมันช็อตกันอันนั้นมันช็อตกัน อันนั้นมันช็อตกันพี่ ฮะ
รีกระสุนก่อน
เอ่อจอจอทำไม
เบิกกระสุนเพิ่มกัน
อันนั้นมันช็อตกัน
เคย
คุณกอง
มีผู้ ใด
ไหนไหน ไหนวะอ๋อ ใช่
ได้ละกระสุนเบิกเพิ่มละ คนที่ฉัน
ไอ้เหี้ยไม่งฮาริอยู่ข้างหลังแน่
ไม่พูดอะไร รักที่มอบให้เธอนั้น เพนสองร้อยอัน โอเค
มาแล้วมาแล้วพี่
เพนน่าซื้อเพิ่มได้แค่เพิ่มอีกได้อยู่ <coughs> เพนแล้วก็ซื้อเกาะ
หาพี่แจ็คหาพี่แจ็ควันนี้เงาโดนวันนี้เงาโดน
เกาะกี่อันเนี่ยเกาะต้องซื้อกี่อันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<coughs> แป๊บหนึ่ง
เยอะเลยพี่ โอ้ยเหี้ยไม่ตายั
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
เกาะซื้อมาแล้วร้อยอัน ซื้อเพิ่มอีกห้าสิบ
ไม่
โอเค ตังค์เหลือห้าพัน
เอาไปซื้อกระสุนพี่ไม่ใช่เหรอ
โอเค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 
มีใครมาทำคดีไหม พาน
ไหนครับไหน
พานพระรามแปดอ่ะ
รามแปด
ฆ่ากูเหรอมึงฆ่ากูเหรอ
<coughs>
เดี๋ยวเอาเคสไปรอให้
มึงฆ่ากูเหรอ
ฉัน
ทำร้ายร่างกายด้วย
ไร
มึงฆ่ากูเหรอ
วันนี้แก๊งอะไรมีตอรี่อะนะมันมีได้วยเหรอวันเนี้ย
ฆ่า
เดี๋ยวเลย
เอาขึ้นมา
คนที่ฉันไม่พูด
สะพานพระรามแปดนะฝั่งไอเนี่ย
อะไร
กูเหรอ
ทีเล็ก
ไม่
อะไร
กินใจอย่างใครเขา
กูเจอฮอ โอ้โหเยอะ แปดมาไหม
โอ้ตลอดน้อยจังอ่ะ
คำเดียว ไม่ต้องมากลับมา
เจอ
มีแค่นี้เองเหรอ
ตรงไหนครับพี่
พระรามแปดครับฝั่งจีเล็ก
พระรามแปดยี่สิบห้าครับผม
น้องได้ได้อย่างนี้สิน้องรักพี่
ที่คือจะคำว่ารัก
ไอมีฮออยู่ในเมืองสักลำไหมเฮีย
พูดบ่อยๆครั้ง กลัวฉันจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อน
นี้อยู่บนสะพานพระรามเก้านะครับกำลังไป
มึงอยู่ด้านล่างเนี่ยอยู่ด้าน
ไป
ร้าน
ล่างฝั่งฝั่งจีเล็กเนี่ยจอดอยู่เลยเนี่ย
ลองดูน้องเบลเลียน ว่าไปไหน เห็น
นี่มันตู้แล้ว
มีสคอร์น้องเบลลี่
ไปกล้องน้ำ
ว่าไงน้องว่าไง ฮะ
โอเคโอเคโอเค
มีอะไรน้องมีอะไร
บางทีในแมปครับ
พี่อยู่ไหนพี่
พระรามแปด
อยู่เขาแนวเวอร์ว่าไง
มาหน้าสอนอได้ไหม
มาโว้โว้
ฮะ
หน้าสอนอหน่อยพี่หน้าสอนอ
อยากจะบอกว่า
เนี่ยเพื่อนมาสะพานแดงฝั่งฝั่ง
แอดยศเหรอทักมาส่วนตัวได้เลยแอดยศอ่ะ
อี เอ็ม พี นะครับ
สมองให้เธอนั้น
เก้าเขาอยู่รามแปด
ตามแปดเองครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
เอ้ยไม่ครึ่ง
มันไม่รีบไปไหนอะสลบเหรอเกิดยังเกิดหมดยัง
รามเก้ารามแปด
เกิดหมดยัง
ดับหมดเลย
ไปกู้ศพเพื่อนก่อน
มีอีกหมอด้านล่างมี
ข้างล่างมีอีกสองศพข้างล่างอ่ะมีอีกสองศพเผื่อเพื่อนอ่ะ
สองเลย
อืม
นี่นี่นี่หลัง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 ลวดลวด
นั่นไงไอ้สัตว์
พี่โจครับซื้อมาไหนเนี่ย
ไอซีวันเหรอ
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้เองจะขับเลยเหรอ
ไม่ได้เจอพี่บ่อยนะ
ก็จะไปเลยพี่
ตาย
ไม่ได้เจอกันบ่อยนะพี่
มาหนึ่งมันอามด
ขอบคุณครับ
ไงน้องมานอนตรงนี้คนเดียว
โดนนะดิ
รถเองอยู่ไหน
เขาน่าจะไล่ได้แล้วมั้งพี่แบตตี้อ่ะ
ไม่ได้มันนอนเหมือนกัน
อ๋อ
นอนด้วยกันเลยคนละที่กันอะ
รถอยู่ข้างบนนั่นนะพี่รถผมอยู่
ใช่เหรอ
ข้างบนใช่ใช่
อ่า นอนเหมือนกันนอนเหมือนกันพวกเองอ่ะ
อีผมตัวเขาตาย <laughs> นี่นี่คันนี้ผมขอบคุณครับ
อ่าโอเคไม่ซีวันไล่อะไรเนี่ยโจรเหรอหรือเค้นหอ
เป็นห่อดิพี่
ใช่เหรอ
ได้แล้วแต่จับผู้ต้องหาไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคไม่ได้เหรอจำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ใช่เหรอ
ผมเนี่ยผมไหลอย่างนี้
รออะไรพี่เอา
โอ้ตายวะเนี่ย
ตกเขาตกเขา
จับสแลกเกอร์ด้วยจับสแลกเกอร์ได้อย่าลืมอย่าลืมตรวจนี่นะเฮีย
เรื่องเขาตอนเราน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
สแลกเกอร์นะเฮียอย่าลืมนะไปจับได้ตรวจเวลาด้วย
ขึ้นรถดิขึ้นรถพี่
เอาโทษทีใช่
นี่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 โอเคเคสห่อนะเมื่อกี้เคสห่อหรือโจร
ห่อดิ
ใช่เหรอแก๊งอะไรอ่ะแก๊งอะไรห่อ
จะชื่อห่อได้ไงเดลิเปอร์ห่อ
อ๋อเหรอแก๊งไงห่อแก๊งอะไรหรือริเปอร์
จับมันได้อ่ะ
เขาตีกับแก๊งอะไรอะไม่เห็นมีประกาศ story เลย
แต่ไม่มีมันเพิ่งมาตีกันตอนเพิ่งนี้ตอน
อ๋อเหรอ
สามทุ่มกว่าละ
โอ้อ๋อนี่ไงประกาศอันนี้ละ
ริปเปอร์เดี๋ยว
แล้วไทอากับสแลกเกอร์เขาจบแล้วเหรอ
น่าจบแล้ว
ฮ่าพี่แบ็คบิดนะ อันนี้คือบิดนะ เออเดี๋ยวพวกบิดอ่ะนะครับโบนัสให้หมดเลยพวกบิดน่ะ
แต่ไม่ห่อสักทีหลังเอ้ยสามทุ่มครึ่งมั้ง ห่อกันเมื่อกี้เนี่ย
อ่า แล้วตลอไปไหนหมดอ่ะไม่เข้าเวร
ไม่รู้
ครับตรงผมครับ
นี่อะไรวะ
ห้าแยกเหินขยะครับผม
มีห่อมีห่อมีห่อพี่ห่อ
มีปะ มีมีเหรอ
เจอห่อเจอห่อนีออนเออ
โอ้ย
ตรงยาวตรงยาว เออขึ้นหักขึ้นเขาแน่เลยพี่โดเมื่อกี้
มีเหรอพี่ไม่เห็นว่ะเมื่อกี้
เออมีมีเมื่อกี้อยู่นี่
เนี่ย
นี่นี่นี่
คันนี้ปะคันขาวเนี่ย
เจอห่อนะเจอห่อนะเจอห่อ
ตรงตรงขายา
แกงไรอุหอ
ไปนะเข้าอุโมงค์พารากอนอุโมงค์พารากอนนะ
เดี๋ยวใส่กระสุนก่อน
อุโมงค์พารากอนออกมาแล้วไปห้าแยกพารากอน แยกพารากอนนะ ตรงยาวอยู่หลังตึกแดงนะ อยู่เส้นติดข้างตึกแดง
หน้าบ้านไทอา
บ้านเส้นเป็นหนึ่ง
ต้มนะ
ต้องหอว่ะไม่มีหอมีปะ
มีมีนีออนขาวเมื่อกี้มีมีมี
หมายถึงหอหอหอตลอดมีปะ
ไม่มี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 ไม่กี่ลำเอง
อ๋อ
ใต้เหินดิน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 
แซบแล้วแซบ
ตรงทีวีเหินดินนะ
ไม่
ไม่เหินอยู่ตรงใต้เหินดินในทีวี
ไปเหินดิน
ดีจี
ใต้หอใต้หออย่าอยู่ใต้อะลง
ดักดีจีเลยทั้งนั้นอ่ะมันน่าจะไปดีจีอ่ะ
ตรงทีวีเหินดินนะ
แต่เขาเมื่อกี้
ตึกแดงนะอยู่ข้าง
ด้านล่างใช่ไหมเฮีย
ขึ้นทีวีข้าง
ยาวเข้าเมืองเหรอ
แล้วเฮียตกลงด้านล่างอ่ะ
ส้ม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 
ธนาคารพลังกิจ ตู้สามพี่
เลยชุบเลยชุบเลย
เลี้ยวซ้าย ไม่ใช่นะไปขายยา
ได้ศพเฮียยี่สิบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไลท์ครับไปตึกตู้เกมตู้เกมไม่ไปฝั่งคุณก่อน ไปหน้าตึกหรู มีออดี้ออดี้สีม่วง
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ
เจอเคสนะเป็นนีออนสีขาว
ไหนละไหนละไอ้อันสีขาวอ่ะ
นี่พี่ตัวกำลังไปหน้าบ้านไทอาพี่
บ้านไทอาใช่ปะ
ตึกปราสาท ปราสาทรับ
มันเข้าเมืองไปแล้วดิ
เข้าเมืองมาแล้วนะ
พูดตรงแบบ
จัด
นีออนสีขาวนะ
มานั้นยังเนี่ย
เพื่อนเปลี่ยน
นั่นแหละ
โอ้โหมาตั้งแต่เช้า
ใช่เหรอเอาดี
มามาแป๊บเดียวแล้วก็ไปแล้วก็มาอีกที
อ๋อมามาไปอะไร
หกโมงกว่าๆใช่อยู่ตั้งแต่หกโมงอ่ะง่าย
ขึ้นบ้านคุณรวยแถว
ๆนี่ขอสวน
เส้นดำหลังธนาคารใหญ่เลยนะตอนนี้
เจเคสหนึ่งสวนนะ
วนกลับไปหน้า อี ที เอ็น หน้า อี ที เอ็น ออกข้างธนาคารใหญ่ เลี้ยวขวาไปทางร้านสักนะ ตรงหลังแลนที่เป็นเก่า ที่เป็นเก่าตรงยาว
เราหมดปะ
บนตะเกียบ
เออมัน
ไม่ไปกลับ
เราหมดแล้ว
เจเค้กนะหลังหมดแล้วสแลก
เส้นตู้ปลานะอยู่ใต้ตู้ปลา
สองครับพี่โด
ใต้ตึกตู้ปลาเลย
เขายิงเรา
ใต้ตะเกียบ
หน้าขวาแตกละ
ไม่รู้เรายิงคนยิงคน
ในอุโมงค์บาแฟม
หมดปะ
ในอุโมงค์บาแฟมนะ
แลนหน่อยขัดแลน
เข้ามาพี่โด
ยันมายันมา
หลังโรงพยาบาลแฟมอยู่
เออเยอะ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 
พี่โดถอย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 พี่โด
นี่แรง
เอาตำรวจดิตำรวจดิ
นี่แรงเข้าเหรอ
เออ เลยตกใจเลย
ตกใจวะ
มันมามันตามมาพี่ มันเห็นตรงเราเราน้อย
อ่า
ใส่สุดจ้า
กลับไปสะพานเหล็กหลังสอนอนะ
โอ้เขาแลนเฉยเลย
เริ่มเหมือนกัน
เข้าแลนนะห่อริปเปอร์แลนริปเปอร์อะเมื่อกี้ห่อ ก็เหมือนไทอาร์แหละเล่นแลนน่ะอยู่ใกล้แลนอ่ะมันเข้าแลนไวไงมันอยู่แถวแลนอ่ะ อืม มันไม่รีบขับไปก็ได้เดี๋ยวเรียแล้วนะ
สบายวันเนี้ยตลอมีแค่เนี้ยแล้วมันเล่นแลน
เออมันสบายอ่ะแก๊งอ่ะใช่ป่ะ
อืม
อ่า
มาเจอหอสเตเดียม
แล้วเซตแลนรอดูต่างต่างฝ่ายต่างเซตแลนรอกันอ่ะดูดิ
เออจริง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 
สเตเดียมเลยอ่ะ
ดูของอันของมีอะไรปล้นให้เยอะไหมปะไม่มีอะไรให้ปล้นเลยโอเคไปดิ อืม
กุญแจ
ว่าจะได้ละเคสเมื่อกี้จะปิดละสี่อย่างละ
กุญแจผีปล้นได้ไหม
ปล้นได้ปล้นได้ปล้นได้ของงานดำ เก็บเลยก็ได้ เป็นงานร้านเหรอ มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวเอาให้ไอ้พวกเนี้ยของงัดอะ พวกไอ้ชิ้นส่วนอะ ชิ้นส่วนที่ได้จากงานมา จะไปตีเหรอจะไปตีลุ้นดวงเหรอห้าสิบห้าสิบอะ
ใช่
ไม่ติดก็เจ็บอยู่นะ
อ๋อไม่แต่ไม่มีตังค์ไงไม่ใช่อะไรหรอกก็
ไม่ตังค์ค้าเองนะ
ก็เลยไม่มันมีของค้ามันเป็นงานร้านมามันก็ได้ผมจะแค่เงินแดงไง
อ่า
ได้พวกไทเทเนียมอะไรมา
อ๋อ
มาช่วงเช้าเช้า
ยูเลยูเลเหมือนจะมีเหรอยูเลน่าจะแพงอยู่นะรับรับมาได้รับมาปะ
ผมรับมา
หรือว่างัดได้ปะ
สี่อัน อันละแสน
วันละแสนเลย
scrap นะ scrap นะเป็น scrap
โอ้ scrap แสดงว่าชิ้นมันแพงมันใช้ยี่สิบชิ้นในการ craft อ่ะ
ใช่ก็สองล้านอ่ะเห็นพี่
อ่า
ถามเซอร์แล้วคนในเซอร์บอกพี่คายมั้ง
สวัสดีครับเมื่อวานพักมาวันหนึ่งวันนี้ เนี่ยพี่พี่ได้ของเล่นใหม่แล้วนะไปเล่นอ่ะไม่ได้ใช้ปืนดาวอ่ะ ปืนน้ำแข็งเออปืนพอเส้น ไม้ก็ไม้น้ำแข็ง <laughs> เอามาเล่นใหม่เหมือนจะขี้ดีจัดเลยนะช่วงนี้ไม้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม้ผมผมผมไปเล่นนี่ผมเล่นไม้นี้ไม้นี้นะ
ไม่ค่อยขี้เหรอไม้ดาว
ไม่ขี้เลยเออไม่ขี้แต่แต่ก็แบบ
ไอ้นี่นี่ฮอฮอฮอเสียหลักอยู่ข้างหลัง เป็นอันนี้ อาร์ แปด สวย ปืนพี่ยิงช้าหน่อยพี่ใช้ปืนนะนี่
รอซื้อรอทำปืนดาวแล้วก็มาไล่งานดาว
ใกล้มันใกล้ระยะไม่เท่า taser นะ ลงปะ
ลงลงลงเออ
ไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนเรา
เอ้าหายไปไหนอ่ะ
เนี่ยเขาตาย
นี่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  <laughs> ได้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 ดูรู้รู้ว่าใครในนี้รู้ว่าใคร เกมเลยดี
ตายได้ไงเนี่ย
ส่ง พี อาร์ ครับแกะห่อครับกับโรงพยาบาลครับหมอ
ตลอขอบคุณมาก
ครับได้ส่งขอตัวครับ <laughs> มาครับคดีครับคดีแคทอุ้มครับคดีครับ
รู้ป้าตายได้ไงรู้ป้า
ตายได้ไงนะ
โดนชนตาย
ยิงตกรถพอดีเมื่อกี้ จำได้อ่าแล้วรถทับเหรอหรือว่าอะไร
รออะไรก็กินยาตันแล้วก็มาชนเนี่ย
The Ripper
ไม่ได้ขับ
ใช่เหรอไม่ได้เห็นชนนะ
ดูไหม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 
ตัวครับ
ฮัลโหลกูโดนตำรวจชนตาย
จับตายแล้วคนนี้วิสามันขออนุญาต สักครู่ครับสักครู่ อันเจียวครับอันนี้อันเจียวไหม เป็นอุ้มห่อศพนะครับใช้บัตรประกันเวลาไหมครับอันนี้ ฮะ
ใช่ครับ
โอเค อืม อุ้มห่อศพ ห่อศพ
จากแบงค์ชมพูได้อย่าลืมตรวจเวลานะพี่
<coughs> ถ้าปรับสองหมื่นดูเวลาเช็คเวลาเผื่อติดเวลาดูคูณสองโอเคไม่มี โอเคครับ ไปส่งตัวครับเหลือห้าทีครับ ไว้มาจับใหม่นะครับ
ไม่ต้องจับหรอกถ้าจะทำแบบเนี้ย
อ้าวคืออะไรอ้าว เออ
ดูปะดู
คมเกินไม่ได้อะคมเกินดูดิดู
ส่งมาร้องเรียนเลยเดี๋ยว เอาไว้ให้ดู
ไม่เห็นไม่ไม่ไม่เราไม่เห็นชนนะเอาจริงๆเขาเหมือนจะโดนรถทับตายเองอะใช่ปะ
ไม่
เมื่อกี้เราระยะห่างเลยเมื่อกี้
ย้อนดูโกเมื่อกี้เนี่ยก็คือ
อ่า
เขาผมยิงเขาตกใช่ปะผมก็เลยขับไปจอดใช่ปะอยู่ดีตอนที่เขากำลังจะตกอ่ะอยู่ดีมาตกว้ามาตกหน้ารถผมตายเฉยเลย
เหมือนเหมือนเหมือนภาพไม่ตรงปะ
ใช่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 มีคลิปยูมีคลิปยู
เออเออเออภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง ดูปะ นี่อะไร เป็นไปได้ที่เขาเล่นไกลแลนด์อะ ripper อะ
ดูดิมันแลนมันแบบจูบแล้วดูดิแบบ
เออจะจูบแลนอยู่ละ
ขับมอเตอร์ไซค์มา
นี่อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร อี เอ็ม พี เหรอ
อี พี ป่ะ
อี เอ็ม พี อันนี้นี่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 มามาเล่นให้เล่นให้
ไม่มีศพ
โอ้ยโดนยิงโดนยิง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาอันกันตัน โอ้ยไม่ไม่มีโม โอ้ยไม่มีโมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โดนเอวชนตายเออ เดี๋ยวกันตันโดนชนตายง่ายจังอ่ะ
ปานไปเลยปานไปเลยไม่
อ่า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 
ไม่โดนชนตายเดี๋ยวกันตันตายง่ายจังอ่ะ
ฟิล์มขอโทษนะ
คาทิน เอ้า เฮ้ยเอาหอก่อนดิหอเยอะมากเลย
ไป
ไล่คาท้าก็ไล่ไล่แบบ
เอ้ยมันโดนชนตายง่ายจังอ่ะ มันไม่เละ
ยาตั้มชนนิดเดียวก็ตายแล้ว
เออสะกิดเมื่อกี้พี่โดนสะกิดพี่นอนเลย รถเนี่ยแหละแหกเนี่ยแหละ แบบเลือดเต็มเกาะเต็มอ่ะ ยังงงอยู่เลยตายได้ไง
เมืองบนอ่ะมันไปเล่นเมืองบนหมดเลยมันเห็นตลอดในเมือง แล้วเข้าบอลมียี่สิบเข้าบอลแค่
พี่ตายเมื่อกี้เขา
เปิดไซเรนไล่เลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ฮันนี่หัวเสีย <laughs> โดนชนชนได้ไงก่อนยังไม่เห็นภาพชนเลย ตกรถมาอยู่ดีตาย <laughs> ตำรวจชนตาย ภาพที่เห็นนะเมื่อกี้ภาพที่พี่เห็นนะก็คือเหมือนมันสลับที่นั่งแล้วมันก็หายไปเลยอะตัวมันหายไปจากรถอะ อยู่ดีทีมาโผล่ข้างหน้าปะประมาณภาพที่เห็นอะ
ไม่ ของภาพผมอ่ะก็คือผมยิงตกรถใช่ปะ
อ่า
แล้วทีนี้เขาก็ขยับเบาะมาใช่ไหม
อ่า
เขาขยับเบาะเสร็จปุ๊บเขาก็ ลงออกมาจากรถข้างๆใช่ปะคืออยู่ดีก็ warp มาที่หน้ารถผมเลย
อ่าเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเหมือนเหมือนตอนแรกอะมันสลับที่นั่งใช่ไหมล่ะเหมือนโดนยิงแล้วสลับที่นั่งใช่แล้วแล้วก็ตกตรงรถ แล้วก็ warp warp น่าจะกินเพราะยากันตันหรือเปล่าน่าใช่
จะไม่ดูไม่เป็นไรถ้าเขามาส่งมาผมก็มีคลิป
อ่ามีเหมือนกันมีเหมือนกัน
เลยแต่การภาพไม่ตรง
ใช่
อะไรอ่ะแก๊งอะไรอ่ะ
ไดโวไดโวเฮียไดโวเขาเล่นแก๊ง
ไม่ได้มี
ตอนที่ผมขับไปมันไม่มีใครภาพผมไม่มีใครแบบไม่มีเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นอ่ะผมเลยขับไปจอด
อ่า
อยู่ดีก็โผล่มาหน้าผมเฉยเลย warp มาหน้า
ใช่ใช่ เออเออน้องเมเล่โดนโดนโดนขู่เฉยน้องเมเล่เมื่อวันวันนั้นอ่ะที่ไปเจอ เดือนหนาวดาวเหนืออะไรนะนะ โดนขู่
ด้วยครู
โดนสี่คนเลยขู่สี่คนอ่ะวันนั้นอ่ะออกไปอ่ะจะกระทืบอ่ะ
ใช่หรอ
ไม่เออใช่ต่อหน้าป้ามีไม่เป็นไรนะพอ พออะไรนะมันกระซิบขู่อ่ะขู่กันอ่ะ
เออ
ไอ้สองไอ้สองมือสองอ่ะ
อ๋อ
เออมันขู่อ่ะ
นี่เหรอ
ใช่ ขู่ขู่พวกพี่เลยขู่แบบ เนี่ยจะเอาอ่ะ
คือตอนตอนหน้าป้ามีไม่กล้าพูดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พูดตอนอยู่สี่คน
ใช่ เดือนเดือนเดือนหนาวดาวเหนือคือไม่ชอบเลยอ่ะแบบเนี้ย เจ้าเกมอะ แต่ละคนอ่ะ เหมือนโดนรังแกอ่ะ
รักผมรักพี่สองนิสัยดีผมรักผมรัก
อ่า
ที่เล่นหายเฮียแคสอะวะ
ผมรักพี่สองผมรักพี่สองได้มีคนเดียวบ้างที่ผมรักพี่สองเนี่ยผมได้ได้ผมได้แหละ
อ่า เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดู เขาจะเอาทำอะไรน้องน้ำเบลลี่หรือเปล่า
เขาก็รักผมตั้งแต่พี่เอ้ย
อ่า
ตรงปั๊มปูพี่เป็น ไรเดนสีดำ
เดนสีดำ
ความปูนอยู่เนี่ย
โอ้อยู่ตรงเขาโป๊กนะ
กำลังไปกำลังไป
ฮัลโหลพี่พี่หลวดเห็นไหมพี่ ไอ้ตรงคอแลบอะ
เป็นสแกนให้อยู่
กูไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ปั๊มปูเลยอ่าวนกลับเข้าเส้นเกโรเชียน
ต้องรอเท่าไหร่นะถึงมันจะลากเข้าแลนไม่ได้
เกโรเชียนเลย
มันลากเข้าได้มันแค่เทรดเฉยๆมันแค่กักศพไม่ได้เฉย
เสียหลักขึ้นเขา
อ๋อ
ประมาณว่ากักศพแลนอะกักศพแลนอะต้องใช้ตำรวจสิบห้าหมอสิบประมาณนั้นใช่มันกักไปเลยอะ แต่ตอนเราไอพี่ให้เขาเนี่ยแก้เอาห้านาทีเกิดมาแล้วตลอด มันมีปะใช่ใช่อ่าตอนนั้นไปทันใช่ปะล่ะอ่ามันยังไม่เกิด
เดนสีดำนะไรเดนสีดำ
เพราะมันมันโดนแบบเหลี่ยมกักศพแลนบ่อยมากเลยช่วงนี้มันนอนงอมกันอะเก็บเอ๋อน่ะ หลายเคสมาก อืม เข้าเข้าแลนทีไรคือแบบนอนยาวอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ เก็บเอ๋ออ่ะเป็นว่าเล่นอ่ะ
เพราะเหลี่ยมสูงกว่าลาเคส
ใช่ มันเขาออกไปช่วงแหละมันช่วงมีปัญหาแหละเขาออกไปอะระบบอะ เดี๋ยวเขาลืมเอากลับมา
เขาเลยอ่ะอยู่บนยอดเขาเลยอ่ะ
เออเนี่ยหอตามหรือเปล่า
เยอะต่อ
ตรงยาว
เขาเหมืองครับพี่เขา
เส้นหนังเส้นดีๆแล้วก็
โอเค
เดี๋ยวมาร้านได้นะช่วงเนี้ยหรือว่าไง
หลังปั๊มดีจี
ไม่รู้อะวันนี้แหละ
อ่า
ติดโทษมันเป็นอยู่ห้าแสนเนี่ยเดี๋ยวจะจ่ายนะ
ยาวไปร้านกิจ
อืม
ห้าแสนหกมั้ง
ยาวร้านกิจ
คนคนอุ้มอยู่ตรงฮอนะ
ก็คือเราไล่เหมือนเดิมไม่ต้องยืนแล้วสอนอมันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่อ่ะเอาใจมันเสียมันเสียตำรวจด้วยไงประเด็นอ่ะเสียตำรวจไล่ด้วยไงอย่างสองสามคนอ่ะแทนที่เอามาเป็นรถไล่
ช่วงแรกมันได้ถ้าตำรวจเยอะได้พอได้ไง
ใช่เอ้าโดน อี พี
เนี่ย
เข้ามาให้ช่วยเขาเข้ามามีพี
อี พี นะตรงปั๊มอันนี้นะ ดี จี นะปั๊ม ดี จี อี พี
พี่รู้เรื่องอะไรนะ
เลขสองสองห้าสาม ค่าอะไร
ไม่เห็นเลยว่ะพี่
มาเพนเหรอ
ไหนเฮียอยู่ไหนอ่ะ
เรื่องอะไรนะ
สองสองห้าสาม ห้าสาม
สองสองห้าสาม
ใช่ใช่สองสองห้าสาม ห้าแสนหกเลย
ห้าแสนหกหมื่น
ว่ามาเพนอ่ะนะอันนี้
พี่ทอมพี่โทรให้ผมพาไปเผารถเลยก็ได้พี่
ฟัง
ขึ้นมาดิบอลเลือกขึ้นมา
เพลงกับฉันก่อน
ไปมาขึ้นมาขึ้นมา
บ้าบอด้วยกันต่อ
เกมอ่ะร้านเกมจบขับวัดอ่ะ ร้านเกมมันอยู่ร้านเกมเลย ร้านเกมนะอยู่หน้าเข้าเลเตอร์เข้าเลเตอร์
แบบเงิน
ออกมาตรงหน้าร้านเกม
ชิคาเว
หน้าร้านเกมนะข้างหลังกอมาหน้าหลังกอฟ ยาวแล้วตรงนั้นขับบอลนะตกขับบอส ไปตรงแลนด์ไทอาร์นะ
พาไปใกล้น้องไหนก็ได้แลนม่วงก็ได้ไป
ได้พี่แลนม่วงใกล้สุดละ
เหินดีนะเอ้ยเหินขยะนะขยะ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ไปเลยขาวยังมาไกลจังอ่ะ
เออว่ะลืมเลย
ไม่ขาวก็ใกล้นะ
เออ
ลืมพี่
สารแดงนะสารแดง
พี่โตนั่งกับใครเนี่ย
ลืมเนาะ
โทมัสชามุลเลอร์
ว่าไงน้อง
ไอ้บุตรซ่อมอ่ะ
ไม้ยาวไปไหนแล้วครับต่อแล้วครับไม้ยาว
ซ่อมหน่อยเฮียได้ได้กันไปครับ
ซ่อมบอล
มันเป็นเลี้ยวเข้าใต้ตะเกียบนะ
เข้าอุโมงค์เลย
เฮ้ยไปเติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ใต้ตะเกียบออกแดงนะ
เออ
ตึกแดงนะครับตอนนี้
ตอนนี้มันนี่เรื่องนี่ใช่ป่ะเออซ่อมรถซ่อมรถตอนนี้
ใช่ใช่ตอนซ่อมซ่อมได้หมดเลยตอนถ้าคนคนขับนั่งอยู่ก็ซ่อมได้
เออ
ใช่
โคตรดีอ่ะ
มาจอดทำไมเอ่ย
สองเคสนะ
ไปสารแดงนะไปนะเลี้ยวขวานะลงฟรีเวย์นะฟรีเวย์ตะกี้นะ
ตามออกตึกแดงแล้วนะ
ผมลองงัดบ้านใหม่อ่ะตอนเนี้ย
ตรงลงเหล็กนะ
มันยังไม่มากับไม้เหรอ
มันว่ามันได้ยูเรเนียมมางัดบงงัดบ้านเลยเขาจะเอามาแบบไม่รู้
งัดร้านอ่ะนะ
อืม
ร้านมี
ร้านมันได้มันได้เออ adamantium กับ iron อ่ะ
อ๋อ
เดลิเปอร์นะเดลิเปอร์พังแบบพังแบบ
เต็มบัมเต็มบัมเต็ม
ไทเทเหรอเราต้องมางัดอะไรไทเทได้ปะงัดร้านอ่ะงัดร้านธรรมดาอันข้างหน้าเรา
adamantium
สองห่อเลย
อืมไม่ใช่
มาสองห่อสองห่อเลย
ไปร้านรถมือหนึ่ง
ออกไปแล้วนะออกไปแล้วนะรถใคร
เข้าแลนริปเปอร์แน่เลยตรงนี้
อีกเคสจะเข้าแลนไปนะริปเปอร์อีกเคสจะเข้าแลนไปนะอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะหลังแตก
สวยยิงตกได้เลยนะเอาจริง
ๆทีเดียวพังกูจะรั่ว
พังพังเอ้ย
กูหลุดเลย
ๆเขากินเอ้ยเขากินยานะเขากินยานะเขากินยาวิ่งไปแลนนะได้ป่ะได้ห่อป่ะเห็นเป็นรถป่ะเห็นรถรถยังโอ้ยเอ้ยเอาห่อห่อห่อทันป่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
เออได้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 ห่อได้ห่อ
ล็อกได้แลนเฉยเลยเอ้าล็อกกูได้แลน
ล็อกในแลนไม่ได้ล็อกในแลนไม่ได้ฮัลโหล
เราขอโทษทีครับ
โอ้โห
ส่งตัวส่งตัวส่งตัว
โอ้ my god
ส่งตัวให้อาครับแกห่อครับแกห่อกลับโรงพยาบาลครับ
ให้ขอไป
ให้ขอไปให้ขอไป
พอพอพอให้ขอไป ต่างคนต่าง เฮ้ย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 ไม่ตีนะไม่ตายนะก็ออกออกไปตี
ออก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 
ออกเลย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 
ถอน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 ให้หมดถอนให้หมดตำรวจถอนให้หมด
ใช่ปะได้ห่อเลยใช่ปะ
ได้ห่อได้ห่อได้ห่อ
อะไรพี่ได้แล้วพี่
โต้อยู่ไหนอะอยู่นอกอยู่นอกอยู่นอก
โดนบัมทีเดียวพังเลยเดอะเล็ก บางจัดตอนนี้
ใช่มันโดนเนื้อไงมันเกาะ เมื่อกี้พี่ใช้สนับอะต่อยไปบูทยาวอะ หลบไม่ได้
โดนเพื่อนมันชนตายเฮียเพื่อนมันชนผมผมกินยาตันเพื่อนมันเนี่ยเพิ่มชนผมทีเดียวแบบสะกิดตายเลย
เออสกิดก็ตายละถ้ายากันตันอะไม่รู้เป็นไรตอนเนี้ย
ออกหน้าร้านแดงเฮ้ยไอ้ร้านแดงนะ หน้าร้านแดงไปนี่ครับศาลาแดง
ข้างล่างอะไรอะ
นะครับตอนนี้ ศาลาแดงตรงยาว
นี่อะไร
ไปหน้ากระดาษแดงนะ ถึงหน้ากระดาษแดง
ปล่อยศพไปแล้วครับ
สีขาวนะเข้าในตึกแดงนะอยู่ในตึกแดง
ปล่อยศพไปแล้วครับ
ปล่อยศพ เขาอุ้มหมอนี่อะไร
อะไรเนี่ยไล่เซเลเกอร์ทำไมเนี่ย ไล่ไล่เซเลเกอร์ทำไมเนี่ย
เขาโดนชนแล้วเขาชนกันเองอะ
ห่อโดนโดนเยี่ยมพีห่อห่อซ่อมห่อซ่อมอยู่ในตึกแดงฮัลโหลเข้าหน่อย
ไปหอก็ได้มั้งอันนี้ไม่มีหอนี่ใช่ปะ
ไม่เขาขึ้นรถแล้ว
ไม่ไม่ไม่ต้องไปตามไอ้นี่แล้วนะไอ้ตรง หาดอะ
จะสุดแล้วจะสุดแล้ว
โอ เคโอเคโอเคโอเค อยู่ไหนต่อค่ายค่ายแรกเมื่อกี้ว่าอยู่ไหนนะ
เป็น
ตึกแดงน้องตึกแดง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นสี่ชั้นสี่ ขึ้นบนสุดแล้ว
ที่ไหนอะ
ตึกแดงตึกแดง
ตึกแดงตึกแดง
บ้านเหินบ้านจากหน้าตึกให้
ไหนอ่ะ
ลงยังตึกแดงลงยัง
ลงลงลงแล้ว
วิ่ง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 อยู่
เอ้ยมี เอ็ม พี มี เอ็ม พี หน้าตึกแดง
มาสามคอสามคอด่วนขอด่วนเลย
แดง
แล้วก็อุ้มอยู่ด่วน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 
เอ้ยได้ได้ได้เจอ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 
ไปโทรไปโทรดิ ลบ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 ห่อชุบชุบเลยชุบเลยใคร
กล้านะบอกกล้า
เอาไม่ทันเหรอ
ชุบล่ะเอาทิ้งห่อไหมไม่ชุบล่ะ ทิ้งห่อล่ะ ลงเห็นห่อไหมเห็นห่อไหมตรงป้ายโฆษณาเอามันทิ้งห่อทำไมอ่ะ
อ๋ออ๋อเหรอ
เลี้ยวขวานะไป
ได้ป่ะได้หอวะเอ้ยรถชนโอ้
ลงกลับไปหน้าบำเพ็ญนะข้างบำเพ็ญ ตรงยาวตู้ปลา
ยกขึ้นมาพี่ยกขึ้นมาพี่ยกขึ้นมา
ปลาแล้วนะครับตอนนี้
เขาเอิญเนี่ย
ได้เนี่ย
เขาเขาจับห่อได้ใช่ปะ
อ่า
ผมไปยิงเขาล้มปุ๊บเขาทิ้งห่อเฉยเลยแล้วเขาวิ่งมาหาผม
เพิ่งส่งน้ำมาแล้ว
เก่งอะไรทิ้ง
ตำรวจเราเนี่ยผู้ฟ้าชื่อแฟชั่นป่ะ เขาอุ้มห่อแล้วเขาไม่ชุบแต่เขาทิ้งห่อน่าจะโลกอ่ะ
เขาตีกับแก๊งอะไรอ่ะ สีชมพูอ่ะ
ไซเกอร์ตีกับจิม
อ๋อ
แล้วทำไมมีอะไร